เปลี่ยนรหัสกี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ย เปลี่ยนไม่รู้กี่หนแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนไม่รู้กี่หนแล้วรหัสอะ
ม้ามันรู้ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
มาวันเกิดมันมั้ง
มันว่าวันเกิดแม่ วันเกิดพ่อ
ฮะ รู้ยัน พ.ศ. เกิด
วันเกิดพี่ปู
แม่งหมดนี่อย่าเปลี่ยนแล้ว
ไอ้ตอนนี้วันเกิดใครไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว
งง
วันเกิดยายก็จำได้ เอ้ย รู้หมด รู้มาก มันรู้เกินเด็กว่ะ
มันไม่ใช่ มันรู้เกินคนมากกว่า มันไม่ใช่รู้เกินเด็ก ใช่
รู้เกินเด็ก
เทพอะไรนะเขาเรียกอภิมหาชาตบุตร
อัจฉริยะ
หนูไปดูมาแล้วว่าลูกอะส่วนมาก ถ้าแบบว่ามีแต่คนอย่างเงี้ย แบบว่าเขาเรียกอภิมหาชาตบุตร
มันรู้อะ มันรู้หมดอะ
มาเกิด
รู้เกิน รู้เกินเด็กอะ ไอ้ชาคริตมันก็จัดรายการ หัวเก่ง รวยจะตายแม่งก็ยังขัด
รวยสิคะ ไปเจอมาแล้วค่ะ อยู่แฟชั่นไอแลนด์ขายทุเรียน
เหรอ
ขนมทุเรียนกรอบ ทอดกรอบอะ
มันขาย
ชาคริตอะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปให้ดู ไปถ่ายมา
เปิดบูธเหรอ
ทั้งผัวทั้งเมียเลย ขายของ
มาเปิดบูธ
ช่วยกัน
มันมาเปิดบูธอะสิ
แล้วก็เอาลูกมาด้วย
ไม่ มันมาเปิดบูธมั้ง นานแล้วเหรอ
นานแล้ว ตอนนั้นไปกินผัดไทยมั้งกับพี่เปี้ยม ก็มันพาไปซื้ออะไรกิน
มันเปิดบูธ
ซื้อผัดไทย
อ๋อ มันปอกเป็นเหรอทุเรียนไอ้ชาคริต
เขาให้คนจ้างคนสิ เขามีตังค์เขาก็จ้างคนมาปอกให้ แล้วก็ทำขายเป็นเหมือนขนมทอดกรอบ
แล้วทุเรียนสดอะ
ใช่ มันทำง่ายนิดเดียว ก็คือแค่เราปอกแล้วก็แบบบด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 
ก็ชื่อไร่มันเขย
ใช้แป้ง
เขาเอาชื่อมันไปตั้งชื่อไร่ ไร่มันน่ะเขาเรียกเขยจันทร์ รวย ได้เมียรวย
แล้วจะบอกว่าข้าวต้มมัดทำง่ายมาก ถ้าเป็นข้าวต้มมัด ของจริงค่ะ
ได้เมียรวย
ใช่ รวย
รวย
ใช่ เมียรวยแล้วเมียก็อายุน้อยกว่า
อายุน้อยกว่า เมียก็ยังน่ารัก
หน้าเหมือนกันเลย
เมียก็เอาใจ เขาคงมีบุญ
เขาน่า เขาเรียกบุพเพสันนิวาส
หน้าตาลูกเขาอะเหมือนชาคริตอะ ลูกที่เกิดจากอีกคนเนี้ย
คือ
เขาเจอกันไม่นาน แป๊บเดียวเขาก็แต่งกัน
หนูบอกเลย คนที่เข้าใจคือบุพเพสันนิวาส คนที่อยู่กันแล้วมีความสุขน่ะ เขาเรียกเนื้อคู่นะ ไม่ใช่เนื้อคู่กรรม
เป็นเนื้อคู่
ใช่ ถ้าอยู่กันแล้วมีความสุขแล้วเข้าใจกันน่ะ เขาเรียกบุพเพสันนิวาส
เป็นเนื้อคู่กัน